วันนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับผ่านแอปหาเงินฟรีนะครับด้วยการถอนเงินเป็นในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับก็แอปนี้เป็นแอปใหม่ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ลองถอนเงินไปแล้วนะครับอยู่ด้วยกันขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคะแนนนะครับก็จะเป็นยังไงนั้นเงินเข้ามาหรือเปล่าได้รับเงินจริงไหมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ผ่านแอปหาเงินฟรีนะเป็นแอปใหม่นะที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ มีชื่อว่านะแอป DogeMaster Earn Cash นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของเหรียญนี้ในส่วนของแอปนี้เป็นการถอนเงินเป็นเหรียญของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ผมใช้ได้ทำการถอนเงินไปเข้าบัญชีของ Bitkub นะครับ แล้วก็นับตอนนี้นับเงินเข้ามาได้ยังนะ แล้วก็การถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นั้น เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดคลิปนี้ แล้วก็จะมาสอนสร้างรายได้กับแอปนี้เผื่อว่าใครที่ยังไม่เคย โหลดมาของแอป DogeMaster Earn Cash นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอป DogeMaster นะครับ ก็นะในส่วนของการถอนเงินนั้นก็ไปที่หน้ารางวัลนะครับ การถอนเงินขั้นต่ำนะครับ ก็กดที่ Redeem ไปเนาะขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน คอยด้วยกันนะครับ หรือเท่ากับอยู่ที่ สิบ เซนนะที่เขาเขียนไว้ตรงนี้คือ สิบ เซนเนาะการถอนเงินน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ หนึ่งพัน คอยนะครับ หรือเท่ากับกี่บาทนะ หรือเท่ากับอยู่ที่ประมาณสิบ เซนนั่นเองนะ ซึ่งนะถอนไปแล้วนะโอนก็เงินก็ถูกเข้ามาในส่วนของ Bitkub เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์สาม Dogecoin นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบิลนะครับ เดี๋ยวคนเขาหาว่าผมตัดต่อนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูบิลในส่วนของอ่ะอีเมลที่เขามานะครับ โอเคทุกคนนะครับ นี่ก็คือบิลนะครับนี่ทุกคนนะผมสไลด์ให้ดูแล้วทุกคนนี่ทุกคนว่าเป็นบิลจริงๆนะ ก็ได้รับมานะ หนึ่งจุดสามห้าหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์สาม Dogecoin นะครับ นี่ทุกคนนะถอนไปเมื่อคืนแล้วก็เงินเข้ามาวันนี้ถือว่าการถอนเงินเร็วมากนะครับ ไม่ถึงหนึ่งวันเงินก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะในส่วนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอป Bitkub นะว่ามีเหรียญเข้ามาตรงกันหรือเปล่านะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เปิดในส่วนของประวัติการฝากเหรียญของ Dogecoin ของแอป Bitkub นะนี่ทุกคนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเหรียญถูกฝากเข้ามาแล้วก็อีเมลเข้ามาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะก็จำนวนเหรียญก็เท่ากันนะ หนึ่งจุด สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม Dogecoin นะผมนะเหรียญก็ตรงกันเวลาก็ตรงเวลาก็อันนี้เร็วกว่านะแปลว่าวันที่นั้นตรงกันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่เข้ามาจริงๆนะครับ แล้วก็แอปนี้ก็จ่ายเงินจริงๆด้วยนะครับ DogeMaster เนาะใครสนใจก็นะครับสามารถที่ไปค้นหาที่ Google Play Store ได้นะครับ พิมพ์คำว่า DogeMaster หรือจะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วก็ถึงหน้านี้แล้วนะหรือเรานะครับยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้เรากดติดตั้งหรือดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีคนเล่นน้อยอยู่ทุกคนนะประมาณ ห้าพัน ดาวน์โหลดนะครับ อายุ สาม ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับอ่ะเมื่อเราโหลดมาแล้วก็ให้เราเปิดแอปนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นะมาที่ การเล่นนะครับหรือการสร้างรายได้นะครับ ผ่านแอปนี้ก็คือเป็นการเล่นเกมทำ offer หรือการทำงานนั่นเองนะแล้วก็มีการดูวิดีโอด้วยนะครับตรงนี้นะก็นะครับอันนี้คือเกี่ยวกับอันดับต่างๆนะของเซิร์ฟนะครับว่าใครทำอันดับได้เยอะที่สุดนะนี่ทุกคนเนาะอันดับหนึ่งก็หนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ดนะครับอ่าของเราก็ยังไม่ติดอันดับนะตรงนี้เนาะแล้วก็เมนูนี้คือเมนูของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ได้มีภารกิจของการเชิญเพื่อนด้วยตรงนี้ทุกคนเนาะผมก็ทำภารกิจไปแล้วสามภารกิจเสร็จสิ้นแต่ว่าผมยังไม่รับเหรียญเนาะเอาไว้ผมเก็บไว้ก่อนค่อยมารับทีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้คือเป็นในส่วนของโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ของเรานะมีทั้งรูปโปรไฟล์แล้วก็ balance แล้วก็ total earn ก็คือรายได้ที่เราเคยสร้างมาเคยได้รับมา อันนี้รายได้ที่เรามีอยู่ อันนี้คือการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับ สำหรับคนที่ ต้องการที่จะดูการสมัครสมาชิก หรือการ วิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครสมาชิกแบบละเอียดเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโอสอนสมัครสมาชิก สอนดาวน์โหลดผ่านแอปนี้นะที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอ่ะมาดูกันนะวิธีการที่เราจะหาเงินก็คือเป็นการสะสมเหรียญที่เป็นเหรียญสีเหลืองตรงนี้นะครับ ได้จากการที่เรานั้นไปนะครับนี่ทุกคนนะครับโบนัสห้าเหรียญด้วยกันนะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะทีนี้ก็ไปดูวิธีต่อมาก็คือเป็นการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ถ้ามันเด้งที่โฆษณาอันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งแล้วก็รอให้มันขึ้นกากบาทแล้วก็ค่อยปิดไปนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็กดกากบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าโอเค มันจะมีเกมให้เราเล่นอยู่ด้วยกันสามเกมนะครับ เกมแรกก็คือ Moto นะครับ เกมที่สอง Contact Connect Classic นะ เกมที่สามก็คือเกม Bubble Wood นะครับ อันนี้ก็ผมจะลองเล่น เราเล่นได้นะครับ จะได้รับอยู่ที่อ่าสิบ คะแนนนะ อันนี้ก็คือ play and earn up to สิบ coin เนาะ เล่นครั้งแรกรับไปเลยหนึ่ง coin ด้วยกัน ตอนนี้ก็ หนึ่งแปดสองเก้า นะครับ กดเล่นไปนะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดไปนะครับ หนึ่งแปดสองเก้า เดี๋ยวดูกันว่าเราได้รับไปกี่คะแนนนะครับ กดเล่นไปเลยนะครับทุกคนนะ อันนี้คือการเล่นเกมของเกมนี้นะ Condex Master นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอนิดหนึ่งนะครับอ่าทีนี้เรานะครับเลือกเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไง ผมจะเลือกอันนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เป็นภาพนี้นะครับอ่าขออนุญาตแคปหน้าจอหน่อยนะครับ ต่อมาก็คือเราก็เลือกนะในส่วนของภาพที่มันเหมือนกันเลย โอ้โห มันเหมือนกันที่อยู่ใกล้กันเหรอ แบบนี้ทุกคนนะ ก็คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเล่นใน พี ซี นะครับ อ่า แบบนี้เองนะครับ แล้วก็อันนี้ได้ไหมได้อยู่นะครับ ที่มันอยู่ใกล้กันก็คือ เราก็ เล่นไปเลยคือ อันนี้ล่ะ อันนี้อยู่ตรงไหนไม่ได้ สีนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างนอกก็คือข้างนอกตรงนี้ได้อยู่นะ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ได้อยู่นะครับผม อ่าเราก็เล่นเกมแบบนี้ไปเลยนะครับ ผมนะมาดูกันว่าเราจะได้ไปกี่คะแนนนะครับ จากการที่เราเล่นเกมนี้มันก็ใช้เวลาหน่อยทุกคนเนาะ เพราะว่า มันเป็นเกมสไตล์การคิดวิเคราะห์นะว่าเราต้องเลือกตรงไหนแล้วก็ไปที่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมนะ อ่าอันนี้ก็เสร็จสิ้นตรงนี้แล้วนะครับ เรียบร้อยตรงนี้นะครับ โอเค เหลือแค่ไม่กี่อันแล้วทุกคนนะ อ๋อ มัน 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 มันบังตรงนี้อยู่นะ มัน เราเลือกตรงนี้ไม่ได้ว่ามันบังอยู่นะครับผมนะ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเราจะเลือกเป็นในส่วนของตรงนี้ก็ไม่ได้ แต่ว่ากบน่าจะได้อยู่นะครับทุกคน ต่อมาก็อันนี้ได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหม โอเค ได้ตรงนั้นได้อยู่นะครับ สีแดงอันนี้ไม่ได้ทุกคนนะ สีแดงตรงนี้นะ อ่า ไม่ได้ทุกคนนะ เราเลือกไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ สรุปว่าเราจะแพ้หรือเปล่าในสองตามนี้ ผมก็ไม่แน่เหมือนจะไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ คิดว่าน่าจะแพ้แหละ เพราะว่ามันเลือกไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อยู่นะ มันมีให้เราสับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมขอสับเปลี่ยนนะ ใช้โอกาสสับเปลี่ยนนะครับ อ่ะ แล้วก็สับเปลี่ยนมาแล้ว มันจะได้อีกหรือเปล่า อ่า อันนี้ได้อยู่ อ่า แล้วก็ มันเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจคืออะไร อ้อ หมดเวลาสับเปลี่ยนเหรอ อ๋อ มันสับเปลี่ยนได้ว่าเมื่อกี้มัน มันไม่มีตัวเลือกให้เราเล่นนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ อ่ะ เล่นต่อไปเลย อันนี้ ได้ไหมไม่ได้นะครับ อันนี้ล่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่คือไม่ได้หมดเลย <laughs> เพราะว่า ตำแหน่งมัน มัน มันไม่มีให้เราเลือกนะครับ อันนี้ได้อยู่นะ อันนี้ก็ ไม่ได้นะครับ กบละ กบได้อยู่นะ กบได้อยู่ อันนี้ไม่ได้ว่ามันติดกันอยู่ อ่า ลิงก็ไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน สีแดง อ่า สีแดงไปก่อนนะครับ อ่า โอเค ได้แล้ว แล้วก็มันสับเปลี่ยนไม่ได้ มันก็เลยสับเปลี่ยนเองอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ถ้ามันสับเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้มันก็จะเสียเหมือนกันนะ โอเคนะทุกคนนะน่าจะจบตาแล้วทุกคนนะอาจบตาไปแล้วหนึ่งตาด้วยกันเนาะแล้วก็เราค่อยรับรางวัลแล้วป่าตรงนี้มันขึ้นเป็นดาวนะครับ ก็เราลองกดเข้าไปนะครับได้มาอยู่ที่ ห้าร้อย ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันคือ ห้าร้อย อะไรอ๋อห้าร้อย ดาวเมื่อกี้ทุกคนเนาะเราออกจากเกมไปแล้วก็ดูกันว่าอ่าอันนี้คือคะแนนที่เราได้รับมาอยู่ที่ สาม เหรียญกด Claim Your Reward นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมตรงนี้นะเมื่อกี้เรามีอยู่ที่ หนึ่งแปดสองเก้า ดูเหมือนว่าคะแนนไม่เข้ามานะอ่านี่ทุกคนคะแนนอัปเดตแล้วเมื่อกี้มันไม่อัปเดตอีกนะครับ ได้รับมา สาม คะแนนเมื่อกี้นะครับจากการเล่นเกมเนาะต่อมาก็คือเป็นการเล่น spin นะครับอ่า spin นะครับก็มี spin ให้เราเล่นตรงนี้นะแล้วก็ spin ไปนะมันก็จะสุ่มว่าเราได้รับไปกี่คะแนนนะครับอ่าอันนี้ได้รับมา สาม คะแนนก็กดคำว่าโอเคนะครับ โอเคทุกคนนะต่อมาก็คือเป็น refer task นะครับนี่ทุกคนคือภารกิจนะภารกิจของการเชิญนะครับ ก็เชิญไป ห้า คนรับไป สองร้อย คะแนน เชิญไป สิบ คนรับไป สี่ร้อย คะแนน เชิญไป ยี่สิบ คนรับไป หนึ่งพัน คะแนนด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ ตอนนี้ผมก็ยอดของผมอยู่ที่ ยี่สิบแปด คนด้วยกันนะครับ ส่วนอันนี้คือการรับชมวิดีโอนะครับ กดเข้าไปก็มีวิดีโอให้เรานะครับ เราก็รับชมไปเลยนะครับ ตรงนี้ให้จบหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ มันมี survey ให้เราทำนะคำว่ารับชมวิดีโอคือเรากดเข้าไปเมื่อกี้วิดีโอเด้งเข้ามา แล้วก็ได้รับมาอยู่ที่ สาม คะแนนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีอยู่ที่ สามสิบสอง คะแนนตรงนี้นะ แล้วก็ที่เหลือก็อ่าเราก็ไปทำภารกิจ survey ซี พี เอ็กซ์ Survey BitLab คือการทำแบบสำรวจนะครับผมนะ ต่อมาคือ Offer Wall กับ App Offer แล้วก็สองอันนี้คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำภารกิจนะครับ ส่วน Visit and Earn ก็คือเป็นการรับชมเว็บไซต์นะ แล้วก็ได้เหรียญเหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือการ Scratch นะครับอ่ามีเท่านี้เกี่ยวกับช่องทางการหาเงินของแอปนี้นะครับ ส่วนนี้คือ Top Offer ก็คือ Offer Wall กับ App Offer นะครับ ก็คือเป็นการโหลดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนต่อมาคือการจัดอันดับ อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวข้องอะไร คือแค่บอกว่าใครได้อันดับเท่าไหร่ มีคะแนนเยอะเท่าไหร่แค่นั้นเองนะ ต่อมาคือการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ภารกิจของการเชิญเพื่อนเมื่อกี้เลย กด refer friend now ก็คือเป็นการเชิญเพื่อนตรงนี้นะ แล้วก็ไปแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนหรือแชร์ลิงก์ไปยังเว็บไซต์ ไปยังบล็อก ไปยังเอ่อ Facebook นะฮะ Facebook แล้วก็กลุ่มของ Facebook หาเงินออนไลน์ แล้วก็ในส่วนของ ไลน์ อ่า Official หรือไม่ก็ ไลน์ กลุ่มนั่นเองนะ เราก็สามารถไปแชร์ได้เนาะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ การถอนเงินก็กด redeem ไปนะครับ อ่า Gcash ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า สกุลเงินของกระเป๋าของฟิลิปปินส์เนาะ อ่า ประเทศฟิลิปปินส์ส่วนมายาผมไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ แต่ว่าผมจะถอนเป็น Dogecoin กดเข้าไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกดที่มายานะ มายาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเนาะ น่าจะเป็นเหรียญของฟิลิปปินส์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ Gcash ก็คือแน่นอนของฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ไปที่ Dogecoin แล้วก็เลือกนะครับ มีเท่าไหร่ก็อ่าผมมี สิบ เซนเหมือนกันก็กดแล้วก็ไปเอา address ของ Bitcoin นะครับ อ่า ก็เออของ Dogecoin นะ ก็ไปที่ Bitkub นะครับ จากนั้นก็นะครับให้เราไปคัดลอกนะครับในส่วนของ address นี้นะครับอ่าก็คือใน Bitkub นะ แล้วก็มาวางนะที่แอปเมื่อกี้นะครับอ่ามาวางตรงนี้นะ แล้วก็กดอ่า redeem ไปนะครับ แค่นี้นะครับอ่า successful นะ แล้วก็ไปที่ history นะครับอ่าแล้วก็ไปที่ request นะครับอ่าอันนี้คือ pending อยู่นะครับผมนะที่เราถอนไปเมื่อกี้ สิบ เซนนะก็อยู่ในส่วนของสถานะอยู่ที่ pending กำลังรอการชำระเงินนะครับตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้ในส่วนของการถอนเงินแล้วก็การหาเงินจากแอป DogeMaster นะแอปนี้ก็ถอนเงินได้จริงนะครับ ไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ได้เหรียญจริงๆนะถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถที่จะไปดาวน์โหลดแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินว่าแอปนี้สามารถที่จะหาเงินได้จริงนั่นเองนะครับ ใครต้องการรับอั่งเปาคืนนี้นะเวลาสามทุ่ม เวลาสามทุ่มประมาณสามทุ่มสามสิบนาทีนะหรือไม่ก็สามทุ่มสามทุ่มสามสิบนาทีกว่าเนาะจะมีการลงคลิปอั่งเปานะครับ ก็มารับกันได้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ